คลิปนี้นะคะหนึ่งจะมาตอบข้อสงสัยว่าทำไมต้องซื้อสินค้า สองพัน พี วี ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนที่สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อซื้อสินค้ากิฟฟารีนในราคาสมาชิกนะคะ การที่เราซื้อสินค้า สองพัน พี วี เราจะมีของแถมค่ะ แต่เราต้องซื้อในวันที่มีโปรโมชั่นนะคะ เพื่อนๆสามารถดูว่าวันไหนมีโปรโมชั่นได้ในกลุ่มนะคะ หรือว่าดูในเพจของกิฟฟารีนก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้คือข้อแรกของการที่ซื้อสินค้า สองพัน พี วี แล้วได้ของแถมที่คุ้มค่านั่นเองนะคะ ข้อที่สองนะคะ การที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้วก็ทำกิฟฟารีนเพื่อหารายได้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้การขึ้นตำแหน่งค่ะ สมัครเข้ามาเรียกว่า Star ยังไม่มีตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เป็นตำแหน่ง Bronze Star ค่ะ เราซื้อสินค้าไป สองพัน พี วี ใช่ไหมคะ เราก็เอา สองพัน มาลบกับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะคะ ส่วนที่เหลือคือ ห้าร้อย พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง Bronze Star เราก็จะได้เงินปันผล ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ มียอดมากกว่านั้น ก็ลบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี แล้วคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นการคำนวณเงินปันผลนั่นเองค่ะ เรียนรู้การคำนวณเงินปันผลว่าได้เท่าไหร่แล้วนะคะ นอกจากนั้นเราสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชัน กิฟฟารีน นะคะ เราสามารถเช็คยอดได้ว่าตอนนี้เราได้ขึ้นตำแหน่ง Bronze Star แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราสนใจนะคะ ที่จะขึ้นตำแหน่ง Silver Star ที่ เก้าพัน คะแนนเนี่ย เราสามารถทำคะแนนสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ในรอบจำหน่ายนั้นให้ได้ เก้าพัน คะแนนค่ะ เราก็จะได้ขึ้นตำแหน่ง Silver Star นั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นเงินปันผลนะคะ เงินปันผลจะขึ้นให้เราดูนะคะ ในแอปพลิเคชันนั้นในวันที่ เก้า ของเดือนถัดไปนะคะ เงินปันผลจะออกวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนถัดไปของทุกเดือนนะคะ เงินปันผลสามารถรับเป็นเงินสดได้ที่สาขาที่ท่านระบุไว้นะคะ ว่าจะรับเงินปันผลได้ที่สาขาไหน แต่ว่าถ้าเงินปันผลเกิน สองร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จะโอนเข้าบัญชีกสิกร แล้วก็บัญชีไทยพาณิชย์นะคะ สามารถยื่นเรื่องได้ที่สาขาที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อดีข้อต่อไปนะคะ ก็คือว่าคุณจะสามารถขายของออนไลน์ได้ค่ะ การที่เราจะขายของออนไลน์นะคะ ในบริษัทกิฟฟารีนเนี่ยนะคะ เราต้องสมัครบัตร e-business บัตร e-business ไม่ใช่บัตรสมาชิกกิฟฟารีนนะคะ บัตรสมาชิกกิฟฟารีนไว้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิก แต่ว่าบัตร e-business เอาไว้ใช้ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ใช้ขายสินค้าใน Shopee Lazada นะคะ ขายของออนไลน์ การที่เราจะสมัครบัตร e-business ได้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องมีตำแหน่ง Bronze Star ขึ้นไปค่ะนะคะ หลังจากนั้นแล้วข้อดีข้อต่อไปนะคะก็คือ เราจะได้เข้ากลุ่มบางกลุ่มที่มีข้อกำหนดว่าต้องมีตำแหน่ง Bronze Star ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้าได้ แต่เพื่อนๆที่สมัครมาใหม่ก็อย่าเพิ่งเป็นห่วงไปนะคะ ว่าจะไม่ได้เข้ากลุ่มอะไรเลย เพราะว่าแต่ละทีมจะมีแต่ละกลุ่มการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ แต่กลุ่มพิเศษที่จะต้องมีตำแหน่งขึ้นไปถึงจะเข้าได้ก็คือกลุ่มของกลุ่มปิดของบริษัทนั่นเองค่ะในกลุ่มปิดนะคะ ชื่อว่ากิฟฟารีนคลินิกธุรกิจค่ะ ในกลุ่มนั้นนะคะ จะมีการเรียนรู้ตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Shopee Lazada เรียน เอ ไอ เรียนการทำกิฟฟารีน เรียนการเชิญชวนสมาชิกนะคะ เรียนการเรื่องแผนรายได้อะไรต่างๆนะคะ จะมีการสอนในนั้นนะคะ ทุกอย่างฟรีค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ การที่เราจะเรียนอออนไลน์ผ่าน Zoom นะคะ หนึ่งอยากให้เพื่อนๆมาดูนะคะการเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom กิฟฟารีนก็สอนฟรีเช่นกันค่ะ แต่ว่าต้องขึ้นตำแหน่ง Bronze Star ขึ้นมานะคะ จะมีหลักสูตรของอาจารย์ทอมนะคะ อาจารย์ทอมจะสอนหลักสูตร Shopee นะคะ หลักสูตร Lazada ค่ะ หลักสูตรนะคะ Canva การทำภาพให้สวยนะคะ การตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut นะคะ หรือว่าควรจะเรียนหลักสูตรของการขายสินค้าใน TikTok การทำคลิปยังไงใน TikTok นะคะ แล้วเราก็จะมีการเรียน เอ ไอ ด้วยค่ะ แล้วการเรียน เอ ไอ เนี่ยนะคะ สามารถเรียนไปว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเรียนในหลักสูตรของอาจารย์ทอมได้เลยนะคะ เขาจะมีสอนกันทุกเดือนนะคะ จะมีการลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะได้การอนุมัติเข้ากลุ่ม พออนุมัติเข้ากลุ่มแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีกำหนดวันเรียนค่ะ เข้าไปเรียนใน Zoom ได้เลยนะคะ เรียนง่ายเข้าใจง่าย อาจารย์สอนง่ายและใจดีมากค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีของอาจารย์ทวีปนะคะ อาจารย์ทวีปเกี่ยวสอนเกี่ยวกับ Project Manager ก็คือการทำทีมนั่นเองนะคะ การเรียนรู้การทำงานของกิฟฟารีนค่ะ อย่างเช่นตำแหน่ง Bronze Star ถึง Silver Star เนี่ยนะคะ จะเรียนเรื่องเริ่มต้นอย่างไรในกิฟฟารีนนะคะ แล้วก็ตำแหน่ง Gold Star ขึ้นไปถึงตำแหน่ง Jupiter นะคะ จะเรียนเรื่องทำไมต้องกิฟฟารีนค่ะ และสำหรับวีนัสขึ้นไปนะคะ เราจะเรียนเรื่องการบริหารทีมกันค่ะ เรื่องการสร้างทีมสร้างยอดและการตอบข้อโต้แย้งนะคะ อันนี้เป็นการสอนของอาจารย์ทวีปค่ะ เน้นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆทราบว่าทุกอย่างเรียนฟรีเพียงแค่ขึ้นตำแหน่งขึ้นมาก่อนเท่านั้นเองค่ะ